สวัสดีครับวันนี้ nontok อยู่ที่ส่อง ID ชาวบ้านนะครับ EP ที่ 200 นะครับ ตามที่นัดกับเขาไว้ อันนี้เขารอมานานมากเลยนะ เดี๋ยวดู request เขาก่อน ไม่มี request อะไรเลยนะครับ <laughs> มีแต่บ่นเฉยๆว่า ทำมาไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่ โอเค งั้นเราก็ ดูปกติไปเนาะ ว่าต้องทำอะไรบ้าง ID นี้ VIP 4 นะครับ เป็น ID เริ่มต้น เลเวล 85 นะครับ แล้วไปดูทีมก่อน ทีมค่อนข้างดีนะครับ มีตัวดูดตีน มีตัว buff มีตัว damage ครบ มีเซเลบี้เอาไว้ฟาร์มด้วย โอเคครับ สวยงามครับ โอเค ของจำเป็น ทีนี้ก็จะเหลือแค่ประดับนะครับ ประดับเซตเพิ่มโกดนะครับ อันนี้ถ้าสะดวกเติม VIP 5 ก็เติมไปนะครับ เราจะได้ reset status ประดับง่ายๆนะครับ ขาดอีกเยอะมาจะ V5 ขาดอีก1,000เพชรก็อีก500นะจะถึง V5 ก็ถ้าสะดวกเติมก็เติมไปนะครับ ก็ค่อยๆทยอยเติมไปทีละ100เพชร200เพชรก็ค่อยทยอยเติมไปนะครับ แต่บี้ทำไว้ดีแล้วนะ เหลือแต่ขาดแต่อย่างเดียวประดับใช้เพิ่มโกดเท่านั้น โอ้ สวยเลยนะเนี่ย อันนี้ก็รอเวล 90 นะครับ เราก็ปลด 12 ช่อง ยังไม่ต้องทำต่อแบบนี้ถูกต้องแล้ว แล้วก็ยูโนทำไปสายเดียว อ๋อ อันนี้ยังรีไม่ติดเนาะ ก็โอเคครับ โอเค แบบนี้พอได้ โอโอยังไม่ได้รี skill โอ้ อันนี้คือดวงดีนะเนี่ย ใช้ได้เลยรีติด passive แล้ว มีริบบิ้นก่อนผมอีก <laughs> มีริบบิ้น3อันแล้วอะ ID ใหม่ผมจะไม่มีริบบิ้นสักอันเลย เวล master กว่าๆแล้ว master 90 แล้ว ยังไม่มีริบบิ้นสักอันเลย ชิปก็คงจะเก็บไว้รี skill กลับขึ้นมาร์ทนะครับ อันนี้มีชิปมาร์ทยังเพิ่งจะเริ่มสะสมนะครับ งั้นก็เอาไว้ขึ้นมาร์ทก่อนนะครับตี skill เอาไว้เท่านี้ไปก่อนใช้แก้ขัดไปก่อนนะครับเอาขึ้นมาร์ทก่อน จะดีกว่าครับ แล้วก็สายฟ้า อัดประมาณนี้แหละครับ เน้นไปที่ damage นะครับอัด damage ไปเลยหนักๆ ทำไปเลยครับโอคุ้ม ไม่มีเสียเปล่าแน่ๆเล่นได้ยาวๆนานๆเลย แต่อันนี้ยังไม่น่ารีบอัพมาเลยเนาะ เพราะไอ้ดิสพวกนี้มันหาง่ายไง ใช่ป่ะ เดี๋ยวเวลาเราทำ12ช่องเนี่ย มันจะไอ้ที่ล็อกอ่ะมันอาจจะไม่พอ เพราะเดี๋ยวเราจะต้องมาใส่ไอ้พวก รวบรวมพวกซึมซับอะไรพวกนี้ใช่ไหมตอนใส่12ช่องอ่ะ ทีเนี้ยไอ้ที่ล็อกมันจะไม่พอ ใส่แบบนี้โอเคครับ ล็อกอันนี้ไว้เท่านั้นพอ ยังไม่ต้องไปอัพ แบบนี้ถูกต้องเลยคืออัพแต่เฉพาะอันที่เราล็อกไว้นะครับ แบบนี้ถูกต้องเลย มีริบบิ้นขีด้วยอิจฉาจริงวะ อันนี้ของยูโนแนะนำว่ายีนไม่ต้องไปอัพเยอะนะครับเต็มที่อัพแค่ปลดล็อก skill ยีนพอนะครับ ที่เหลือไม่ต้องไปอัพเยอะ เอาไว้อัพตัวที่เราจะเล่นต่อไปเลยนะครับ เพราะยูโนอนาคตเราต้องถอดออกอยู่แล้วเราไม่จำเป็นจะต้องอัดไปเยอะนะครับ ให้คิดซะว่ายูโนที่ปั้นไว้เนี่ยคือปั้นไว้เผื่อถ่ายนะครับ เผื่อถ่ายใส่ไปไว้ใส่ไปอะไรประมาณนี้ มีออดอัดแล้ว มีขาวดำแล้ว คิวเลมมีกี่ตัวคิวเลมมี1ตัว ตรงนี้มี1ตัวแล็ปท็อปมีไหม โอเคอะไรครบแล้วทีนี้ก็เหลือส DNA กับสมุดใช่ไหม สมุดมี800ก็น่าจะพอได้ มาร์ทสักตัวนึงนะ มาร์ทไว้สักตัวหนึ่ง DNA ล่ะ DNA ยังไม่มีหรือเอาไปคืนของหมดแล้วเนี่ย DNA นะ <laughs> อ๋อนี่ไง DNA เมื่อกี้มองไม่เห็น อยู่34ก็น่าจะได้มาร์ทสักตัวนึงนะครับ แกแนะนำขึ้นมาร์ทไว้นะครับมันกันแช่แข็งได้ นี่ก็จะเหลืออะไรอีก อันนี้อาจจะไม่ได้ยินเสียงเพลงนะผมปิดเสียงเพลงไว้ เพราะมีคอมเมนต์บอกไว้ว่าปิดเสียงเพลงจะดีกว่า เสียงมันจะไม่ตีกันเยอะนะครับเขาบอกมาอย่างนี้ ก็เลยลองดู คลิปนี้คลิปแรกเลยนะที่ปิดเพลงนะ ประดับไม่ต้องไปตีบวกอย่างนี้นะครับอันนี้ตีบวกแล้วตีบวกไป อันต่อไปคือให้ตีบวกประดับขาวอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ขึ้นทองดำขึ้นอะไรไปเลย นะครับไปลุ้นเซตเอาตอนทองดำเลย อย่างที่บอกว่าถ้าเราเติม B5 มันจะ รี status ง่ายหน่อยนะครับ ตีบวกไปซะเยอะเลยเนาะ โอ้นี่โอเคโอเค เล่นไว้ครบเลย โหมดชิงสมบัติเล่นได้แล้วนะครับ ซื้อตรงนี้ได้แล้วนะ แต่ผมยังไม่ซื้อให้นะ เพราะไม่รู้ว่าเก็บเพชรไปทำอะไรหรือเปล่า นี่ครับซื้อได้แล้วนะครับตรงนี้ นี้ก็จะเหลืออะไร ประวัติผจญภัย ตัวธรรมดาพวกนี้ EVO นะครับแล้วก็เอาไปย่อยในไปวิจัยเลยนะครับ EVO ทำ status เฉยๆนะครับพวกตัวธรรมดาพวกนี้นะมันหาจับง่าย แต่จริงไอดีใหม่ผมก็ยังไม่ได้ทำดีหรอกไอ ประวัติผจญภัยนะยังไม่ได้ว่างไป EVO เลย เล่นหลายไอเดียเนาะ สวยงามครับ อันนี้อัพแต่สนามประลองพอนะครับตรงนี้ เนี่ยนะ เอาไว้ไต่อันดับในร้านอย่างเดียวก่อนนะครับ จะอัพตรงนี้ก่อนนะถูกต้องแล้วเพราะตรงนี้มันใช้ได้ทุกโหมด เราค่อยมาอัพตรงนี้ทีหลัง เหลือด่านลูคาริโอเนาะอันนี้ตัวหลักพลังเท่าไหร่ ก็เรียกลูคาริโอมาไว้เปิดแท่นนะครับ คลิปมีใช่ไหม ลูคาริโอตัวนี้ นิสัยดีด้วย <laughs> นิสัยดีด้วยแต่ผมไม่เรียกให้นะไว้ไปเรียกเอาเองนะไปรอเอาใหม่นะ ใช้ยึดติดก็ได้นะครับใช้ยึดติดก็ได้ skill มันเป็น ATK นะครับนี่มันจะมี skill เดียวมั้งที่ เป็น SPC แต่จริงๆผมว่ามันแปลผิดนะมันน่าจะเป็น ATK ทั้งหมดนะครับ แต่ดูกราฟแล้วกราฟมันก็เป็นสองสายเนาะ นะ กราฟมันก็เป็นสองสาย ก็ไม่รู้ว่าแปลผิดหรือเปล่านะ เอาดีๆก็คือเอาไม่บวกไม่ลบนั่นแหละ จริงๆอ่ะ มันนิสัยอะไรก็ได้แหละ ขอแค่ไม่ลบ speed ก็พอนะครับ แล้วดันพลังไปให้ถึง1.5 ล้าน แล้วค่อยเอาไปเล่น ก็คือเราไม่ต้องไป อัดใบแม็ก ไม่ต้องไปอัดอะไรเยอะแยะนะครับ อัพเวลความสนิท แล้วก็ใส่ดิสไปนิดๆหน่อยๆ เท่านั้น พลังถึง1.5 ล้านอย่างนี้ ก็ ค่อยเอาไปดูด่านสำรวจนะครับ เพื่อเปิดแท่น อ๋อลูคาริโอมีแล้วนี่หว่า ใช่ไหม เออ นี่ไงมีแล้วนี่หว่า รอพลังถึง1.5 ล้านแล้วก็ไปเล่น อันนี้ skill ต้องอัพ ก็คือจะไม่ตันเนาะ ก็เดี๋ยวรอพลังถึง1.5 ล้านค่อยไปเล่นนะครับ นึกว่ายังไม่มี เห็นยังไม่ได้ปลดด่าน ช่วงเวล 80 กว่าทองน่าจะตึงๆมืออยู่ใช่ไหม เพราะงั้นอันนี้ซื้อเท่าที่จำเป็นก็พอนะครับ เพราะเดี๋ยวทองจะต้องมาใช้ ไอ้ตรงของไอ้ฟาร์มกับ ไอ้แท่นปรารถนาเนี่ยใช้เยอะ นะครับ ซื้อเท่าที่จำเป็นพอเพราะยังไงพลังเรา ถ้ายังไม่ถึง 15 ล้านนั้นเปิดห้องหัวหน้าไม่ได้อยู่แล้ว เราไม่ต้องรีบ เราทยอยซื้อสะสมไว้ก็พอนะครับ แล้วรอพลังทีมเรา 15 ล้าน 15 ล้านขึ้นไป ค่อยไปเล่นทีเดียวเลยนะครับ เล่นแล้วค่อยกวาดล้างเอาด่านหัวหน้าจะคุ้มกว่านะครับ นี้เหลืออะไรสร้อยมือแซ่สร้อยมือแซ่นี่เขาว่าเขาทำไม่ค่อยดี แต่ว่าก็โอเคนะ สำหรับ V เท่านี้ ก็พอๆกับ ID ใหม่ผมนะ ดีกว่าตรงที่รีไว้สีทองบ้างแล้วไง ของผมยังเป็นสีเขียวอยู่เลย ตอนเวลเท่านี้นะ ลองไปดูได้ อันนี้ก็ถือว่าไม่ขี้เหร่นะครับ ไม่ขี้เหร่เลย เพราะปกติไอตัวปั๊มแซดอ่ะ ผมไม่แนะนำให้ใช้เพชรซื้ออยู่แล้ว จะแนะนำให้มาลงตรงยิมข้ามเซิร์ฟซะมากกว่านะครับ ตรงนี้ ลงให้มันครบทุกยิมใหม่นะครับ แล้วค่อยสะสมไป มันจะมีตัวปั๊มแซดฟรี ตรงกิจใช้พลังรอกิจตรงนั้นดีกว่านะครับ แล้วก็ โรตอม อันนี้มันยังเลือก status ไม่ได้เนาะ เดี๋ยวด้านหลังอะค่อนข้างจำเป็นนะครับไอ้ status พวกเนี้ย เราพยายามเลือกดีๆเนาะ เนี่ยอย่างไอ้ป้องกันอย่างเงี้ย ไอ้ที่มันมีป้องกันอะเราไม่ใช้นะครับ อะไรเงี้ย ดูอันที่มันเป็น โจมตีหรือเป็น HP นะครับ จะคุ้มกว่า นี่นะ เนี่ยอันนี้เป็น HP จะคุ้มกว่านะครับ อันเนี้ยเป็นโจมตีก็จะดีกว่า นะถ้าเป็นป้องกันเนี่ยก็เตรียมย่อยทิ้งได้เลยนะครับ ตอนนี้ของมันยังมีน้อยใช่ปะ ก็ค่อยๆสะสมไป เนาะ โอ้ได้ speed นำโด่งเลยเว้ย ก็อย่าลืมอัพโจมตีนะครับ เพราะเรา ยังจะต้องฟาร์มวุ่นวายอยู่เนาะอย่าลืมอัพโจมตีนะครับ อัพ speed อย่างเดียวก็ไม่ได้ เดี๋ยวแรงไม่พอนะครับ อันนี้โอเคไม่ต้องรีบเรื่อยๆก็ค่อยๆไป ใส่ตัวเล็กๆอย่างนี้ก่อนนะถูกต้องนะครับ มันจะ up level ง่ายกว่า พลังเราก็จะขึ้นไปเร็วกว่านะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยขยับขยายที่หลัง ใส่ตัวเล็กๆไปก่อน เดี๋ยวอะไรอีกตรงนี้ น่าจะไม่ตาไม่ต้องดูเนาะก็ดูตุ๊กตาเลย รู้สึกมีอาการปวดท้องตุยๆนี้มาอาทิตย์ดึกมากเลยนะเที่ยงคืนกว่าแล้ว น่าก็ถือว่ามาเร็วอยู่นะครับอันนี้ ใช้ได้ใช้ได้ บินมังกรบินมังกรน้ำแข็งโอเคสวยงามครับ นี้เป็น ATK เนาะ ใช้ไอเดียพยายามหา speed นะครับ ไอที่เป็นป้องกันอย่างเงี้ยย่อยทิ้งไปได้เลยนะครับเพราะเราจะไม่ใช้ พยายามหาไอที่เป็น speed เอามาใส่นะครับ แต่นี้ไม่มีเนาะ ถ้าเราบ้าเลขพลัง เราก็ใส่ HP นะครับทีนี้ speed ไม่ค่อยมีเลยเนาะ นี่มี speed อยู่ใส่ speed ก็ได้นะครับ อันนี้สวย เมื่อกี้เห็น speed แบบบวก5นี่ speed 27อันนี้ speed 9ใช่ไหม อันนี้ speed 13อันนี้ speed 9มันจะมีค่าตั้งต้นของมันอ่ะ อย่างนี้เป็น ATK 5 ใช่ป่ะ อย่างอันอื่นก็จะเป็น ATK 2 ATK 3นี้เนี่ยเห็นป่ะมันอยู่ที่ค่าเริ่มต้นมันเท่าไหร่ ถ้าอย่างน้อยๆอย่างเงี้ยก็ย่อยทิ้งไปได้เลยนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ย FPT 2อะไรอย่างเงี้ยนะ เก็บไว้อันเยอะๆก็พอนะครับ ถามว่าดีไหมค่อนข้างดีนะครับเนี่ยอันนี้สวยเลย ค่อนข้างดีนะครับ เปรี้ยวน้อยรีได้ขนาดนี้ก็ถือว่าจัดจ้านเลยนะเนี่ย นะมีวุ้นอยู่ ก็เดี๋ยวรอเยอะๆแล้วค่อย รวมในขั้นสูงนะครับ ก็แนะนำเวลารวมวุ้นนะ ถ้าขั้นสูงมีไม่ครบ5นะยังไม่ต้องไปรวมมันนะครับ พอเรารวมครบ5มันจะมีโอกาสออกสีทองค่อนข้างสูงนะครับ ไอ้วุ้นอันเนี้ย มีโอกาสออกสูงที่สุดนะครับลองมาก็เป็นอันนี้นะครับ ถ้ามันไม่ครบก็อย่าเพิ่งไปรวมมัน รวมไอ้อันธรรมดาไปก่อนนะครับ ตกปลากิ้งตับเลยเนาะ นี่แหละที่สังคมต้องการอันนี้แหละ ถูกต้อง อันนี้ที่น่าห่วงก็จะมีแค่ประดับนะครับอย่างเดียวเลย อย่างอื่นก็ค่อนข้างโอเคแล้วแหละ เพราะวีมันน้อยไงจะให้หวือหวาแบบ วีสูงๆก็ไม่ได้ใช่ปะล่ะ ถือว่าดีเลยนะเนี่ย เล่นครบทุกอัน สมควรแล้วที่ติดตามมานาน <laughs> สมควรแล้วจริงๆเล่นครบทุกโหมดเลย ดูจากภารกิจสนุกแล้วรู้เลย แต่เขาอาจจะยังไม่รู้นะว่าโหมดชิงสมบัติมันเพิ่งจะเล่นได้วันนี้แหละ เขาเพิ่งจะแก้ได้วันนี้ส่วนวอลกิวข้ามเซิร์ฟก็น่าจะวันจันทร์นะครับ น่าจะลงได้ นี่ก็จะเหลืออะไรอีก อันนี้น่าจะตามสูตรมั้งล้างแล้ว นั่นไงเห็นไหม สวยงามครับ เหลือยิมสุดท้ายยิมเดียว นี่แหละนี่แหละนี่แหละที่ต้องการ สวยครับสวย ก็ยังหาที่ติไม่ได้นะครับอันนี้ ยังไม่มีที่ที่ติเลยนะ มีที่หน้าผมจริงก็แค่ประดับอย่างเดียวครับ มันยังไม่มีทองดำครบเซตเลย มีแค่เรื่องประดับอย่างเดียว นะครับมีแค่อย่างเดียว มีชิ้นเดียวเอง ก็น่าจะอยู่ที่ดวงการ drop กล่องประดับด้วยเนาะ กล่องเหลือเท่าไหร่ อันนี้กล่องส้มใช่ป่ะ กล่องส้ม ก็ต้องสะสมน้ำยา น้ำยาก็มี ก็เดี๋ยวตีบวกเนาะ ก็เอาประดับส้มนะครับประดับส้ม เอามารวมขึ้นทองดำไปเลยก็ได้แล้วเราก็ตีบวกเอา กดถ้างั้น ไอ้ที่เราบวกไปแล้วแต่มันไม่ครบเซตอะ ไอ้พวกนั้นอะเอาไปทำได้เลยนะครับ สะสมประดับส้มมาเยอะเลยนะ <laughs> แล้วผมที่บอกว่าประดับส้มมาถ้าไม่จำเป็นเรายังไม่ต้องไปตีบวกมันเพราะเราจะไม่ได้ใช้อยู่แล้วไง ใช่ป่ะ อนาคตเราจะต้องขึ้นทองดำอยู่แล้ว จริงๆผมอยากให้เอาประดับส้มมารวมตรงนี้เลยนะ รวมแตกเซตมันไปเลยนะเผื่อได้ฟุกครบเซต โอ้อันนี้15โคตรสวยเลยงั้นอันนี้น่าจะรวมก่อนเลย ตีบวกอันนี้แล้วก็รวมแล้วก็รี เลยครับ อ๋อยังวีไม่ถึง5ยังรีไม่ได้เนาะ ถ้าวีถึง5มันก็ได้นะ แต่อันนี้น่าจะเอามารวมก่อนน่าจะเอามาทำก่อน เพราะ EXP ค่อนข้างสูงเอ้ยไม่ใช่ EXP สูง status ค่อนข้างสูง นะครับ คือยังหาที่ติไม่ได้จริงๆนะอันเนี้ยมองหาที่ติก็ยังหาไม่เจอ <laughs> ไม่รู้จะติอะไรก็ดี คุณสมบัติที่2อันนี้เข้าใจแหละว่าตั๋วมันหายากตั๋วมาที่2เนาะ ก็ใช้ไปก่อนครับ ไม่จำเป็นจะต้องรีบครับสำหรับยูโนนะ ถ้าคิดซะว่า เราปั้นไว้รอถ่ายใส่ไว้เท่านั้นพอนะครับ เพราะมันน่าจะไปหมด ก็ถึงได้บอกว่ายีนกับคุณสมบัติเราไม่จำเป็นต้องรีบนะครับ เดี๋ยวเราเอาไว้ถ่ายใส่ไว้ ตอนที่จะทำร่างแดงนะครับ ไดแม็กไม่พอนะครับต้องร่างแดงนะครับเราค่อยถอด สำหรับไว้นะไว้ ที่เราจะถ่ายไปไว้นะ นะครับคลิปนี้ก็หาที่ติไม่ได้จริงๆเนาะ ไม่รู้จะติอะไรเลย ก็ฝากไว้เรื่องประดับแล้วกันนะครับอย่างเดียวเลย นอกนั้นก็โอเคหมดแล้วเนาะ สมควรแล้วแหละที่ติดตามมานานหลายปี <laughs> นะครับคลิปนี้ก็คงขอจบไว้ได้นี้นะครับเที่ยงคืนจะครึ่งแล้วสวัสดีครับผม